มาเบิ่งการขึ้นไม้กับแม็คโครแบบสไตล์หัวหมุนเบิ่งครับ นี่ ก็ ขึ้นแบบนี้ก็สิไคแหน่กว่าโฟล์คลิฟต์อยู่ดอก พอได้กดได้แต่งแหน่ เจอขึ้นกับโฟล์คลิฟต์เลยยามคลุมผ้าเนาะอายุอาญะอยู่ ขึ้นแบบนี้ไคเนาะจับวี่เอาวี่เอาไวๆๆโลด มันสิมีจังหวะกดให้นำแหน่อยู่จังหวะเต็ม มันบ่บานออกข้างเนาะ ขึ้นกับโฟล์คลิฟต์มันบานออกข้างๆบัดนี้เนาะ ของมันชิ้นใหญ่ของมันชิ้นใหญ่มันก็สิ กดแต่งแหน่มันล้นออกข้างหัวเฮาคลุมผ้ายากๆ หัวหมุนก็มันก็บ่ได้ใช้ประโยชน์หยังดอกเพราะว่าไม้มัน คีบทางใดก็ได้ติดอะ คีบลายใดก็ติด ก็เบิ่งก็เบิ่งดีดอกแต่ว่าบาดคีบเด้รถมันโยก วางกลับวางกลับ เจอเป็นแผ่น เป็นก้อนใหญ่ๆก็สิคีบยากแหน่ เป็นเศษๆลงถุงไคแหน่ เอาเริ่มพูนแล้วก็สิได้เริ่มยัดได้จักหน่อยนี่ พอได้กดแหน่ แงะลงไป ยำว่างยำว่าง10 กว่านาทีหรอวะท่อนหนึ่งขีด ไม้มันก็ขีบง่ายเนาะมันบ่ได้ระวังหยังเนาะบ่มีเหยียบมีลาย เลื่อนรถก็ยากเด้เนาะทั้งสิปลดเบรกทั้งสิเข้าเกียร์ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เต็มแล้ว ปับปับ กางหัวคีบออกแล้วก็กดไม้มันก็สิกลมอุดอยู่เทิงเนาะบ่บาดออกข้างเนาะ เบิ่งเพื่อนๆไปครับ ปับปับ วางโอ้กลางหัวคีบออกแล้วก็กดเปะลงสิ ดูดีดูดีเขาท่าอยู่ คีบเองนะบ่อยากสิเว้า <laughs> คีบเองเนาะแต่งเอาเองเนาะเฮ็ดมันดูอายุอาญาหลายก็สิคุ้มผ้ายากเนาะด้านบนก็สิเลือกหาเศษน้อยๆวางใส่เนาะ จังบ่อายุอาญาหลาย